งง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 ไปแล้วนะงงงงครับงงครับ ครับผมมาแล้วตรึบ พิว พิว พิวพิว พิวพิว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมตอนนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าสัวอัน บริษัทหยิบยืมภาพยนตร์สร้าง ร้อยละยี่อุปถัมภ์กำกับเกต สวัสดีวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2563 ครับผม วันนี้รับบทเป็น ช่างภาพไอทีหนึ่งวันเนื่องจากเมื่อวานมีงานอีเวนต์ของบริษัท Apple นะครับ อีเวนต์ไลฟ์ใน YouTube นะครับผม ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายครับสำหรับปีนี้ครับสาวก iPhone 12 อดนะครับ แต่ก็ ยังมีแววมีลุ้นอยู่ว่าอาจจะมี iPhone 12 ในเร็วๆนี้นะครับ ดูจากภาพวิดีโอที่ ช่อง YouTube ต่างๆนะครับ ประโคมทำลงในช่องนะครับผม ซึ่งดูลักษณะแล้ว iPhone 12 น่าจะมีรูปทรงคล้ายๆประมาณ iPhone 5s รุ่นดั้งเดิมนะครับผมแต่มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่าและชิปที่เร็วกว่านะครับผม แต่ที่แน่นอนสำหรับปีนี้นะครับ แน่นอนที่สุดคือ iPad Air ตัวใหม่นะครับ ซึ่งมีความ โฉบเฉี่ยวสวยงามและ รวดเร็วกับชิป Apple A14 นะครับ ครั้งแรกนะครับ ที่ยิ่งกว่า iPad Pro นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชม VTR กันเลยครับผม
Kick drum in my brain.
ก็ ถึงเสียงตังแหมแล้วนี่ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ iPad Air รุ่นใหม่นะครับโดนใจไหมครับถ้าโดนใจนะครับสำหรับ iPad Air รุ่นใหม่นะครับออปชั่นลึบฮะ5สีครับเพียบมากไม่ว่าจะเป็นสีเทา Space Gray สีเงิน สี Rose Gold สีเขียว แล้วก็สี Sky Blue นะครับ5สีครับเด็ดๆทั้งนั้นครับความจำในเครื่องนะครับผมก็มี 64 กับ 256 GB นะครับผมราคา เริ่มต้นที่ 19,900 นะครับผมกับรุ่น 256 ที่ 24,900 บาทนะครับผม เด็ดๆโดนๆครับสำหรับ iPad Air รุ่นนี้นะครับผมกับหน้าจอขนาด 10.9 นิ้วนะครับ เป็น Liquid Retina Display นะครับผมชิป A14 Bionic นะครับผมมาพร้อมกับ CPU ที่เร็วขึ้น 40% ครับผม อะไรเงี้ยอะไรมีเด็ดๆมาเยอะ โอ้และที่สำคัญนะมีปุ่ม Touch ID ตรงปุ่ม Home นะครับผมเปลี่ยนปุ่ม Touch ID มาฮะหน้าจอเต็มกว้างครับ ไม่มีปุ่ม Home ให้เกะกะสายตาครับใช้คู่กับ Apple Pencil รุ่นที่ 2 นะครับผม ลงตัวฮะ ดูเผินๆดูไม่ออกเลยครับว่าเป็น iPad Air หรือว่าเป็น iPad Pro นะครับผมรูปร่างเหมือนกันเป๊ะฮะตัดต่อวิดีโอระดับ 4K ครับผมกราฟิกเร็วขึ้น 30% ครับผม มีอะไรอีกมีอะไร แล้วก็ติดเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 นะครับเร็วขึ้น 60% นะครับผม โอ้โหเด็ดดวงจริงๆออปชั่นลึกขนาดนี้ ออปชั่นขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เก็บตังค์นะครับเริ่มเก็บตังค์รอแล้วครับตอนนี้ครับสำหรับใครที่หวยแดกงวดหน้าซื้อต่อไปได้งวดใหม่ได้นะครับผม ครับผมเพื่อนๆสำหรับรายละเอียดของ iPad Air รุ่นใหม่นะครับสามารถติดตามชมได้ที่ เว็บไซต์ของ Apple นะครับจะมีรายละเอียด แบบครบเครื่องฮะให้ประกอบเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของลูกค้านะครับหากว่าลูกค้าซื้อวันนี้ทาง Apple มีของแถมอีกเพียบครับผม ติดตามชมได้นะครับที่เว็บไซต์ของ Apple นะครับผมสำหรับใครที่ใช้ Apple อยู่แล้วเข้าไปที่ ตรง Safari ก็ได้ตรง Safari จะมี Apple อยู่ฮะเข้าไปตรงนั้นก็ได้หรือจะเป็น แอปที่ใช้ซื้อของของ Apple ก็ได้ครับส่งฟรีฮะยิ่งใช้จ่ายผ่านในคอมเราสามารถผ่อนได้ครับผมซื้อเข้าในเว็บ Apple ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผ่อนได้ฮะ ทั้งนี้ ในส่วนของ iPhone 12 นะครับ เราก็ต้องติดตามชมดูกันต่อไปว่าจะออกมาเป็นยังไง จะมีหรือไม่มีนะครับ จะออกหรือไม่ออกนะครับ เรามาลองลุ้นกันปีนี้ครับ ถ้าปีนี้ไม่มีปีหน้าอาจจะมีแน่นอนครับ แต่ที่แน่ๆปีนี้เรามี ไอเทมที่น่าสนใจก็จะเป็น iPhone SE ครับผมราคาย่อมเยาครับ แล้วก็ iPad Air รุ่นใหม่นะครับผม รับรองเด็ดดวงโดนใจครับสำหรับเพื่อนๆที่ถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ เจ้าสัวอนาล็อกนะครับผมช่องเล็กๆน้อยๆครับ ผู้ติดตามก็น้อยมากครับผมช่วงนี้ต้องหารายได้เพิ่มพิเศษนะครับ เนื่องจากรายได้ช่องทางเดียวไม่พอแดกนะครับ ผมก็เลยจะ ลงมาทำกับ YouTube นะครับ ผมช่องเจ้าสัวอนาล็อกครับผม สามารถติดตามชมรับชมคลิปใหม่ได้เร็วๆนี้นะครับผม ซึ่งคลิปใหม่จะเป็นอะไรตอนนั้น ต้องติดตามชมดูกันครับผมขอบคุณที่รับชมครับ